อุ้ย อุ้ย อยู่โอ้โหอยู่แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยมันครับมัน ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว แตกฝูงนะครับ อุ้ยอยู่แล้วครับอยู่อีกแล้วอุ้ย ว้าว โอ้โหโอ้โห อุ้ยใสสวยด้วยนะโอ้สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว
จงกัดเบ็ดจงกัดเบ็ดจงกัดเหยื่อให้ถึก
สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเราพามาตกปลากันที่เขื่อนสิรินธรนะครับ ยามเช้าๆนะ บรรยากาศดีมาก ปลาขึ้นเต็มเลย โอ้ ปลาอะไรเนี่ย มาดูกันครับว่าวันนี้เรา จะได้ปลากันไหมนะฮะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับ รอก Daiwa Revros EX LT เนาะเบอร์ 2,000 นะครับ ตัวนี้ผมใส่น็อปมานะครับแล้วก็เสากันล้มมา คู่กันกับ คัน Pioneer EVO 2 นะครับ มารับชมกันครับว่าจะหมานไหม โอ้ โห มันไม่กิน
กินอยู่นี่เห็นมันกินพัดมี
แซ่บปะ ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูครับ วันนี้ใครหิวข้าวแต่เช้านะฮะ มากินผัดหมี่แต่เช้า <laughs> บอกแล้วกินข้าวน้อยอย่ากินแต่ผัดหมี่หลาย
ไม่ไหวไม่ไหว
ปลามีเยอะแยะนะครับ
แต่ไม่กินกินผัดหมี่
แต่ไม่กิน <laughs>
กินผัดหมี่
เหยื่อเรามันก็ไม่กินนะครับ มิด ไม่กิน มันจะกินอะไร
มันหาเนี่ย
โอ้หนัก โอ้โห พุ่งทีนู่น ไกลโคตร ปล่อยมันจมน้ำสักพักหนึ่งนะฮะ ปลาขึ้นเยอะมาก แต่มันไม่กินเบ็ดเรา มันก็เฉย
ลุยน้ำเลยทีนี้ ครับเราจะมันไหม โอ้ลึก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  นี่มันมีลึกลึกอยู่นี่นะ
ก็หญ้ามาอีกแล้ว เฮ้อก็จะเสียหญ้า เรามาจอบปลาฝูงกันนะครับ จอบเหมือนจอบบ้อนเลย <laughs> อู้อู้อู้ ถึงไหม ไม่ถึง <laughs> คนละเรื่องเลย โอ้ติดแต่หญ้ามา
เร็วลงเร็วดีเว้ย โอ้ยไปอีกแล้ว ของผมหามเลย
โอ้โห โอ้ย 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 ขึ้นไก่เท
นี่เอาไปนั่นเอาไปนั่น
ไม่กัด โอ้ มันขึ้นตามหลังมา ไม่กัดอีก โอ้ <laughs> เหลือใจครับเหลือใจ อุ้ย อุ้ย อยู่ โอ้โหอยู่แล้วครับได้ ครับได้แล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยนุ่มไหมนุ่ม โอ้ยหลุดเอ้ยยังอยู่อยู่
โอ้ยเบ็ดผู้พี่เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ตัวนึง
อีกขวน้อย โอ้ โอ้โอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ลากเข้าฝั่งครับลากเข้าฝั่ง ในสุดก็เสร็จเรา เนี่ย รอก Daiwa นะครับ Revros EX LT เนาะ คัน Pioneer Evo นะครับ ลากขึ้นฝั่งเลย เย้โอ้โหตัวกำลังสวยเลยนะครับ ใสสวยใสสวย หญ้าเต็ม เนื้อ มันครับมัน ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว เอา มา ผูกไว้กับกระเป๋า นี่ จับบ้อนครับจับบ้อน
ยังละเหมือนยังเหมือนไม่จ้าง
เรามาจับบ้อนอีกนะครับ หลังจากที่ได้ปลาตัวแรกไปแล้ว ฝูงก็หายเลย มันฟ้าฝูงหนีไปไหนไม่รู้ ดูตัวต่อไปครับดูตัวต่อไป ใช้ดีใช้ดีใช้ดี สมราคานะครับ ขอร้องนะนะครับอย่าเม้นเรื่องราคารอกนะครับ ผมกลัวเมียผมรู้นะ <laughs> อันนี้แอบเมียซื้อนะครับ โอ้ขึ้นอยู่นี่โอ้เห็น ปลามันขึ้นเร็วลงเร็วมากเลยนะฮะ มองแทบไม่ทัน
ก็แต่หันหลังให้เอารถไปเลย
น้องคนนี้เปลี่ยนคันนะ ตีฟู่บ่อยๆ ลุ้นครับลุ้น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  มันจะขึ้นตรงไหน ตีปลาฝูงก็สนุกอย่างนี้ฮะได้ลุ้น ล้ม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  โอ้ไม่ถึง นิดเดียว ตัวใหญ่นะ มันแตกฝูงนะครับ อุ้ยอยู่แล้วครับอยู่อีกแล้วอุ้ย
อุ้ยอยู่แล้วครับอยู่อีกแล้วอุ้ย
ว้าว เย้ได้ตัวอีกแล้วอุ้ย ไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่ เย้สองตัวยังไม่ขึ้นฝั่งยังไม่ได้สองตัว ปลาอยู่ไหน ไม่เข้ามา ไซส์ใหญ่นี่ มีไซส์อยู่นะ หนักตึงเลย โอ้เห็นตัวแล้ว อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง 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 เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา นั่น อยู่ เย้ โอ้โหยโอ้โหย
มันขึ้นหรอหัน
เออ อุ้ยใสสวยด้วยนะ อุ้ย ลากมาทั้งหญ้าแล้ว ว้าวใสสวย เออ ว้าวสองตัวแล้วครับ โอ้ โอ้ยเข้าตา เออ
มันขึ้นที่ไหนหัน
อยู่ซื่อหน้าตัวนั่นแหละ
บอก
สองตัวแล้วครับสองตัวแล้วโอ้ยลื่นลื่นลื่น เย่เย่ มันหมานครับวันนี้มันหมาน มา จับฝูงต่อไป ถ้าตีถึงก็เปอร์เซ็นต์ได้ก็สูงนะครับ
ผมเปลี่ยนรอกแล้วนะครับผม เปลี่ยนคันแล้วนะครับ
สุดยอด หนุ่มเขาเอาจริงนะครับตอนนี้ หลังจากเพื่อนมันหายไปตัวหนึ่ง ปลาก็ไม่ขึ้นฝูงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ต้องรอ จังหวะมันหายตกใจก่อน มันถึงจะกลับเข้ามา
นั่นดีนะ
โอ้ ถึงไหมถึง แต่มันลงไปแล้ว อีกคนหนึ่งเขาอยู่นู่นห่างไกลๆนู่น
สายลุยสายลุย
สายลุยเขา ปล่อยเขาไป เข้ามาเขาก็หมานกับเพื่อน เขาได้ปลาโด2 โลแล้วตัวหนึ่ง เขาพอใจแล้ววันนี้เขานอนหลับแล้วเขาบอก
ไม่ต้องพูดถึงผมนะ
ส่วนอีกคนยังไม่ได้สักตัว
ไม่ต้องพูด
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
แหม เดี๋ยววันนี้จะเอาขึ้นให้ดูนะครับ เอาหญ้านะครับขึ้น
<laughs> หญ้าไม่ต้องพูดถึงเยอะ <laughs> ถ้ากินได้นี่อร่อยเลยแหละ
มันขั้นอีโวไว้ตัวนี้
นี่คันอีโวยันห่อพี่
อีโวอยู่กับเจ้า ปล่อยต่อยไปซะไป
2,000ไหม
โอ้ยซื้อ500ปล่อย2,000
ในกำไรเห็น
ของมือสามเลยนั่น
ว่าเป็นหยังมันหมาน
โอ้ย จังบักสัง
ของขึ้นอยู่กับความหมานนะครับไม่เกี่ยวกับมือใดนะครับ
โอ้บักเกี่ยวครับอยู่กับคนครับไม่ได้เกี่ยวกับคันครับ
โอ้ขันมันตีไปกับหมาน
นี่ละขั้นนี่ขั้นมานมันตัวนี้ หาเว้าเนี่ยเนาะ
<laughs>
เอาขาวคือกันนะเด้อบัดนี้นะ
จัดไปดิ
ไม่ต้องพูด
มันไผมัน
มันเป็นปกติของเขา
ดูครับโอ้ย สุดยอด
ขั้นมันครับขั้นมัน
คันมันแต่คนไม่มัน
คนประมาณครับ วันนี้เขาอาจจะหมานก็ได้
หลังจากที่เขาถือคันนี้มานะครับ ปลาไม่ขึ้นอีกเลย
หลังจากเปลี่ยนคันเบ็ดลงมาปลาไม่ขึ้นอีกเลย สงสัยมันกลัว
ตัวต้องเสียสละ
ครูครับ
อุ้ย อู้ลากมาลากมาลากมา อู้ตีเลย ปลาขึ้น โอ้ย โอ้ย
มาไถ่ขึ้นให้สักบาทเดินดีๆก็เบิ่งว่า
เสียสละหาตีไปก่อนนะ
ตีไก่ครับวะ
อุ้ยโอ้บ่อยู่ โอ้ย เต้นดงเลยเมื่อกี้เห็นป่ะ
เห็น เจ้าหยอกกระป๋าเนาะ
โอ้ยกัดจังได้บ่อยู่วะ ตีไปถือพ้นพอดีพอดี หลอกเขาดีไม่ได้ตีไก่
หลอกดีตีไก่
หลอกดีตีไก่ไปก็ครึ่ง
ตัวนึงก็บักกี้เป็นเรื่องเลย
นะลมมาแล้วเนี่ยบ่เห็นปลาได้ป่ะนี่
บักกี้ทั้งนั้น บ่ได้เลยบ่ ลงคาถากัน โอมจงกัดเบ็ดจงกัดเบ็ดจงกัดเหยื่อให้ถึก อ้าว
ลักปลาห้าลักปลา
ดูดอีกแล้วดูดพลังเลือดไปอีก
พลังดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณอีกแล้ว
เขาเล่นของแล้วนะฮะ
เนี่ยก็
หลังจากที่เขาไม่ได้ปลา เพียง เราเล่นด้วยคาถากันแล้วครับ ตกปลาไม่ธรรมดานะ <laughs> วันนี้ ก็คง ต้อง ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ